มาไปไหนดีเรา รอบที่แล้วคำพงไม่ work รอบนี้ไปนาเกลือไหม
หนักกว่าเก่า
อ่าหนักกว่าเก่าอีกเหรอ อ่านี่ก็ได้ เบาๆเบาๆแคมไปแคม
หลับตา หลับ หลับตาด้วยภาพเบลอ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยลืมกดติดตามเกือบไปแล้ว
อ้าว
แล้วถ้าเราไม่ไปนะไอ้จี๊ดเบอร์สองไปคนเดียวนะ
ตัวจี๊ด
<laughs> ตัวจี๊ดเลย ทิ้งให้ไปคนเดียวจี๊ดเลยมันนะจี๊ดเลย
จี๊ดหนึ่งอะนี่ <chuckles>
<laughs> มาร์กแล้วไม่ไป <laughs> จี๊ดเลย อ้าวแล้วโล่งไงประเด็นคือโล่งไง
ลงวัดก่อนไหม
ไม่มี นะ ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ตำแหน่งสูงผมลงล่างเลย
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวกูวนไปลงวัด
แต่ลงวัดผม ถ้าวัดผมต้องม้วนสองสามรอบ
เอ้า เดี๋ยว
ทำไม
เพื่อนมาลงด้วย เอ้า กูไม่สลิงหรอกกูโดดไปเลย
วะ
นี่แหละ
ดี กลางร่มร่มไม่กลาง ร่มไม่กินลม
ไม่ใช่ กินเนี่ย กิน กินกิน
<laughs> กินนะกินนะกินนะ
กิน
<laughs> ไม่ใช่ผมอะผมร่มไม่กินลม ตอนแรกโดด อย่างเท่เลยกดกลางร่มดังแอ๊ก <laughs> เลือดหายไปแถบ
Five minutes later.
เอ้า ไอ้เบอร์หนึ่งเจอศัตรูแล้วพี่
กลับมาแล้ว อ้าว ใคร ใคร ใครกล้าเป็นศัตรู อ้อ วง
พี่เปิดแผนที่ดูอ่ะพี่จะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเบอร์หนึ่งเจอศัตรู
โอ้ยเหี้ย เย็ดเข้
<laughs>
งั้นยังไงมึงก็เจอ
ไปเจอใน boot camp
ถ้าไม่เจอสิแปลก
bootcamp กลางวงอีกต่างหากแล้วที่เจ็บอ่ะ bootcamp
เออ
กลางแผนที่คือเส้นเครื่องบินถึงอ่ะ
นั่นน่ะ วิ่งออกมาเลยอะ ลองไม่ออกมาสิครับ
<laughs> ไม่ไม่ออกก็แย่แล้ว เฮ้ยแต่มีแต่คูณสี่นี่ประเด็นนี่มันอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ กูเข้าวงแล้ว
ใช่ผมก็จะถึงละ แต่เอ้าคูณสี่ระยะสามสี่ร้อยเมตรยิงได้อยู่ มีคนนะพี่ผมว่า เพื่อนขึ้นขึ้นลงลงที่ผมมาร์กอะ
อะไรอะ
เราออกก็ได้ มีคนก็อย่าเข้าเพื่อน ไม่มีปัญหาอะไรเลย อุ้ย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 
หือ
ขวาขวาขวาบนสะพานบนสะพานบนเสาสะพาน ลงแล้วลงแล้ว โอ้ ดีเอาอีกฟากนึงขึ้นอีกฟากนึงอีกฟากนึงอีกฟากนึงเจอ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  รอมันนิ่งกันรอมันนิ่งกันรอมันนิ่งกัน เสาบนเสาบนมุมผมไม่มีมุมยิง แต่ผมหามุมยิงมันได้อยู่
เอาบน
อ๋อมันวิ่งลงแล้วมันวิ่งลงแล้ววิ่งลงทางนี้ละวิ่งลงมาเขียวละ โอ้โหโอ้ข้างหน้าข้างหน้า
ไปไหนวะ
มาเขียวมาเขียวมาเขียว มาเขียว
ข้างบนข้างบนอีกข้างบนอีก
ใช่ หลังหินมาเขียว โอ้ มันขึ้นบนอะ ล่างไม่มีที่เล่นอะ เพื่อนนอกว่ะ ดึงเพื่อนได้ไหมเนี่ย คิดว่า ไปดึงเพื่อนนะไปดึงเพื่อนนะ โอ้ นอกมาเขียวพี่มาเขียวเหมือนเดิมเลยหินมาเขียวท้ายหินเลย
เกิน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 มึงเกินแล้วมึงเกินแล้ว
เป็นกระสุนอยู่มาเขียว โอ้แล้วโอ้เพื่อนเลือดจะหมดแล้วอะ เอาเอา มาเขียวเอาเพื่อนตายไปแล้ว ออกไปฟากโน้นแล้วนะมาเขียว
รอดไหมน่ะ
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ต้องมาแล้ว แล้วมาเขียวมัน <laughs> ยิงผมมุมมัน <coughs> มุมมันยิงผมได้พอดีไง
ที่ดึงหรือว่าอะไรวะ
ที่ดึงพี่
เนี่ย
นั่นนะที่ดึงหมู่บ้าน เมื่อกี้ต่อให้พี่ไปเก็บบูชิปก็ไม่ได้ดึงหรอก <laughs> เสาเต็ม เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้ว
อือ
<laughs> โอ้โหเสียงข้างๆเลยเสียงเพื่อนใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนละดูท่าทาง นั่นน่ะนั่นน่ะ ขอหัวเน้นๆสักเม็ดได้ไหม ไฟไฟไฟควันมาไฟไป <laughs> เดี๋ยวก็พี่จะเอาไฟสวน
ให้กูเล่นอะไรเนี่ย
ให้พี่วิ่งต่อไปพี่ เข้าวงหมอบนิ่งๆทำตัวเป็นหนอน แล้วก็รอยิงตัวสุดท้าย เสียงน่ากลัวมากเลยข้างล่างนั่นน่ะ โดนแล้ว หลังหินด้วยนะหลังหิน
เหี้ย
ไม่ลง
เห็นแล้วหลังหินด้วย จะไม่ลง ต้องเอาตัวนี้ก่อน
ไอ้ขวามันก็ยิงไม่หยุดเลย
เออ